สวัสดีเพื่อนๆชาว Step Geek ด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ vivo v3 max นะฮะและ vivo v5 2 ตัวที่ตอนนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากว่า พี่ครับผมควรจะเปลี่ยนไหมครับ ถ้าผมถือ V3 Max อยู่ในมือนะครับ ถ้าเราถือ V3 Max ในมือเนี่ยควรจะเปลี่ยนไปเป็น vivo v5 ไหมวันนี้นดุจจะมาให้ทัศนคตินะฮะแล้วก็ความรู้สึกของเราแล้วกันว่าเรารู้สึกยังไงบ้างกับ V3 Max แล้วก็ vivo v5 นะฮะก็ทั้ง 2 ตัวนะฮะอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะฮะสำหรับ vivo v3 max แล้วก็ vivo v5 นะฮะก็ตัวของความเบานะฮะเรายังมองว่า V3 Max เบากว่านิดนึงนะไม่รู้ทำไมแต่เรารู้สึกว่า V3 Max เบากว่านะฮะตัวรูปร่างหน้าตานะฮะเป็นแบบนี้พวกคุณชอบหน้าตาแบบไหนมากกว่ากัน จริงๆเราชอบหน้าตาของตัวขวามากกว่านะ เราไม่ค่อยชอบสแกนนิ้วที่เป็นสี่เหลี่ยมเท่าไหร่โดยส่วนตัวเรานะฮะ แล้วก็เราชอบกล้องที่เป็นกลมๆมากกว่า แต่ก็ใช้ได้หมดแหละไม่มีอะไรนะฮะมันก็เป็นเรื่องของรสนิยมมากกว่านะฮะไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาตัดสินใจอะไรกันนะฮะตัวเครื่องออกแบบมานะฮะตัวนี้จะไม่มีโลโก้ vivo อยู่ด้านหน้านะแต่ว่าตัวนี้จะมีโลโก้ vivo อยู่ด้านหน้า ซึ่งเราชอบตัวที่มีโลโก้อยู่ข้างหน้ามากกว่า นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน โอเค เรามาดูนะฮะเรื่องของความเร็วบ้างนะฮะความเร็วเนี่ยนะฮะไอตัว V3 Max เนี่ยมันเร็วกว่ามากอยู่แล้วนะฮะไม่ได้เร็วกว่ามากธรรมดาฮะเร็วกว่ามากๆนะฮะต่างกันเยอะมากๆเลยทีเดียว แถมตัว vivo v3 max เนี่ยนะฮะตัว vivo v3 max เนี่ยยัง standby แบบ Dual 3G ได้ด้วยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิป vivo v5 ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบนึงนะฮะเห็นลักษณะของการเคลื่อนไหม ของ frame rate มันอะ เล่นได้ไหมเล่นได้ smooth ไหม ไม่ขนาดนั้นนะฮะ อุ้ยดีขึ้นแล้วอะ ก็คือ เล่นได้อะฮะคือมันเล่นได้แบบ แต่ถ้าเกิดเรามาดู vivo v3 max เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะฮะเวลา เราวิ่งหรืออะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้มันน่าจะเห็นมากกว่านี้ เนี่ยการเคลื่อนนะฮะเวลาเราเห็นพวก ลักษณะของสิ่งที่มันผ่านไปนะเวลาเราวิ่งเนี่ยความเนียนในการที่มันวิ่งไปเนี่ย มันแตกต่างกันมากนะฮะ คือบางทีมันดูในคลิปมันดูไม่ออกหรอก นะฮะมันดูไม่ออกหรอก เนี่ย มันแบบ smooth กว่าเยอะเลยอะเห็นปะ โอเค เนี่ยฮะ มัน smooth กว่ามากๆคือเวลาวิ่งไปไหลไปเลยเนี่ยก็สบายๆนะฮะ เนี่ยมันโอเคกว่านะ เยอะเลย นะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายเกมแล้วก็คุณต้องเลือก V3 Max นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณหาซื้อได้นะเพราะได้ข่าวว่าปัจจุบันนะวันที่เรา review เนี่ยเลิกจำหน่ายแล้วก็เลิกผลิตไปแล้วด้วยนะฮะ นี่ฮะนี่คือ V3 Max นะฮะเดี๋ยวเราลองดู V5 อีกรอบนึงนะฮะให้ดูอีกทีนึงดูด้วยกันอีกทีนึงดีๆ เนี่ยมันกึกคุณเห็นปะ แต่ถามว่าเล่นไหมเล่นได้นะฮะแต่มันไม่มีทางเหมือนแน่นอนเป็นไปไม่ได้ฮะ เนี่ยเวลามันเกิดการชนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ้าวตกน้ำตายไปเลย โอเคนะภาพรวมก็คือยังถือว่าโอเคนะฮะแต่ว่าเกม Asphalt Extreme เนี่ยอาจจะยังเห็นภาพไม่ชัดนะแต่แค่อย่างเกม Warhammer เนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่ามากๆเลยทีเดียวนะฮะก่อนเนี่ยคุณเห็นไหมว่า ความ smooth มันต่างกันมากๆเดี๋ยวให้ดู V3 Max ก่อน เวลาเดินเห็นไหมดูนี้เดิน เห็นไหมไม่เหมือนกันนะเห็นปะเห็นปะไม่เหมือนกันเลยเห็นปะ เห็นปะวึบดูจังหวะวึบเมื่อกี้ดิ คุณเห็นไหมล่ะมันไม่เหมือนกันเห็นปะ ดังนั้นคุณจะเห็นว่าตัว V3 Max เนี่ยสามารถเล่นเกมได้ไหลลื่นกว่าจริงๆนะฮะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณถือ V3 Max อยู่นะดุดก็ไม่ได้แนะนำว่าจะต้องเปลี่ยนเป็น V5 คุณดูความลื่นดิแล้วคุณดูตัวนี้ ให้ดูตัวนี้ เห็นไหมต่างปะ ต่างนะ คุณดูเวลามันเดินดิ กลับไปที่เดินอ่ะ ต่างปะ นะครับก็ตามนี้แหละฮะดังนั้นเลือกเล่นเกมนะฮะยังไง V3 Max เนี่ยก็จะต้องลื่นกว่าแน่นอนนะฮะเราทำเพราะว่าหลายๆคนอาจจะอ่าน spec ไม่เป็นนะฮะก็ไม่เป็นไรก็มาดูอย่างเงี้ยน่าจะได้เห็นง่ายๆมากกว่านะฮะตัวกล้องกันดีกว่าเนาะนี่คือกล้องหน้าของ vivo V3 Max นั่นเองนะฮะก็ ความ คมชัดเนี่ยมันสู้ V20 ไม่ได้หรอกนะแต่ว่าเรื่องโหมด Beauty อะไรก็อย่างที่พูดไปพอเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะดูเอเลี่ยนหน่อยนะฮะเราลองกดดูหนึ่งซ้ำ เนี่ยพอถ่ายปุ๊บนะเดี๋ยวคุณดูนะ เนี่ยจะกลายเป็นเอเลี่ยนเลยเห็นปะ ซึ่งแบบตามันจะโตๆเหมือนเป็นเอเลี่ยนอะเอาใหม่ เปิดน้อยๆหน่อย vivo เนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนนี่ดูว่าเปิดน้อยๆคือยังไงมันก็ยังดูเป็นเอเลี่ยนอะ คือโหมด Beauty ตัวเก่าเนี่ยจะเป็นเอเลี่ยนเลยนะฮะแต่ว่าถามว่ากล้องหน้าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่ถ้าเราปิด เปิดสัก7หรือ10เนี่ยคือ vivo นะดุดไม่เคยเปิดได้เกิน10เลยอะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าพอได้อยู่นะฮะถ้าเป็นตัว vivo V5 ปุ๊บเนี่ยนะฮะเนี่ยฮะความคมอะไรเนี่ยต่างกันแน่นอนคือกล้องมันชัดกว่านะฮะ พอเปิด Beauty Mode เนี่ยเปิดมาถึง86นะถ่าย 86 เข้าไปเนี่ยนะฮะ เนี่ย ยังไม่รู้สึกว่าจะเป็นเอเลี่ยนเลยเห็นไหมคือถ้าเป็น V3 Max เนี่ยคือเป็นเอเลี่ยนเลยแต่ว่าตัวเนี้ยไม่เป็นเอเลี่ยนนะฮะชอบไหมแล้วก็ดูดีขึ้นมีความเนียนขึ้นแล้วก็ดูอย่างเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นี่คือเสื้อเป็นเสื้อคมมากๆนะฮะนี่คือตัวของกล้องหน้านะฮะดังนั้น V5 ค่อนข้างจะกินขาดค่อนข้างมากเลยทีเดียวสำหรับกล้องหน้านะฮะแต่ก็อย่างที่พูดไปแล้วฮะว่าตัว vivo V5 เนี่ยมันเด่นเรื่องกล้องหน้าจริงๆนะฮะเด่นจริงๆแล้วเวลาถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยก็ ความคมชัดอะห่างกันอยู่แล้วแหละแต่ว่า เนี่ยฮะความคมชัดห่างกันแล้วก็สีด้วยคุณจะเห็นว่า เดี๋ยวเปิดโหมดธรรมดาก่อนเนี่ยฮะความคมชัดเนี่ยมันถ้าถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยนะครับตัว V20 เนี่ย ตัว V5 ก็ยังชัดกว่านะฮะชัดกว่าตัวนี้ อยู่เลยทีเดียวแต่ว่าสีสันที่ได้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่ายังไงก็คงสู้ V5 ไม่ได้นะฮะ V5 เนี่ยทำได้ดีกว่าตัว V3 Max ค่อนข้างมากเลยทีเดียวในเรื่องของกล้องหน้านะฮะกล้องหลังเวลาถ่ายออกมาเนี่ยเรายังชอบตัวของ vivo V3 Max มากกว่านะฮะชอบมากกว่าตัว V5 ด้วยดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณ ยังเน้นกล้องหน้าอยู่เราก็ว่า V5 ก็ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณเน้นกล้องหลังมากกว่าเราว่า V3 Max ก็ดีนะฮะกว่าดังนั้นเรามาสรุปกันนิดนึงแล้วกันนะฮะจะพูดให้ฟังสั้นๆนะฮะในเรื่องของ GPS อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีทั้งคู่นะฮะคือกดปุ๊บเนี่ยก็น่าจะมานะฮะ1 2 3เนี่ยฮะ ก็คือออกมาพร้อมๆกันนะฮะถือว่าได้อยู่และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะก็คือตัว V3 Max จะมีชาร์จเร็วด้วยตัวนี้ไม่มีชาร์จเร็ว ดังนั้น V3 Max เครื่องเร็วกว่ากล้องหลังดีกว่ามีชาร์จเร็วและน่าดุดว่าฟังเพลงเพราะกว่านะฮะตัวนี้กล้องหน้าดีกว่านะฮะดีกว่ามากเลยแหละนะฮะแล้วก็แฟลชนะฮะทำออกมาได้ดีมากคือมันเน้นกล้องหน้าอย่างเดียวนะฮะ คือเอานี้ดีกว่า V5 เนี่ยดีกว่า V3 Max ตรงไหนบ้างดีกว่านะฮะดีกว่าตรงกล้องหน้าอ๋ออีกอย่างหนึ่งคือลำโพง นะฮะ ลำโพงของ V5 เนี่ยดีกว่านะฮะแล้วก็สีสันของจอเนี่ยตัว V5 เนี่ย สีสันนะ สีสันเนี่ยยังสู้ V3 Max ไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะจะเห็นว่าสีของ V3 Max จะมีมิติเข้มกว่านะฮะ เนี่ยฮะเห็นว่ามันไม่ได้เร็วแพ้กันเลยเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าวัดแค่ CPU เปิดกันทั่วๆไปเนี่ยเราว่า MTK 6750 มันเร็วเหมือนที่เหมยจูทำได้แหละที่มันแตะพุ่งแตะพุ่งอ่ะ
ถ้าผมนับ1 2 3รบกวนทุกคนกระโดดไปพร้อมเพลงเราถ้ามันไม่ยากกระโดดไปพร้อม
เนี่ยฮะ
ถ้ามันไม่ยากกระโดด
ลำโพงนะฮะของ V3 Max จะประมาณนี้ คือดังแบบอื้อๆหน่อยนะฮะจะต่างจากตัวของ V5 ที่ดังแล้วก็มีมิติกว่า นะฮะดังนั้นลำโพง V5 เราชอบมากกว่านั่นเองนะฮะอ่ะ V5 ดีกว่า V3 Max ก็คือลำโพงดีกว่านะฮะกล้องหน้าดีกว่าจบนอกนั้นสู้ V3 Max ไม่ได้เลยสักอย่างเดียวคุณเลือกเองฮะ เงินเป็นของคุณนะฮะสำหรับวันนี้ก็ ลำลาไปเท่านี้นะฮะสำหรับ vivo v3 max vs vivo v5 นะฮะฟังเพลงตัวนี้ก็ยังเพราะกว่านะเราชอบมากกว่าจริงๆเมื่อวานเราเทสแล้วใครที่อยากไปดูละเอียดละเอียดหน่อยก็ในไลฟ์เมื่อวานนะฮะมี แบบ preview สดๆให้ดูเมื่อวานอยู่แล้วนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ